สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็จ้างกับเจ้าดำนาโลกาอีกมื้อหนึ่งแล้วก็ย่าแหละพี่น้อง มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ดำเอาเองเนาะ จนเอารถมาคนกา กาอันนี้มันก็สิเบาเพราะว่ากาผู้เด้ผู้พี่น้องกาหน้าโนน ว่ากาตานี่มันยังมันยังบ่บ่ยาว กาหน้าโนนสองตานะเมื่อวานนี้ เรือตาสุดท้ายก็จะลกอยู่มื้อนี้ก็น่าจะเบิดเนาะก็จะลกแล้วก็คือ มื้ออื่นเฮาก็ดำเองแล้วเล็กน้อยแล้วก็กล้าเบิดแล้วก็คือต้องรอกล้าตัวนี้มันยาวพู้นแล้วบัดนี้ ก็จอนรถมาขนเอามื้อนี้ดำอยู่พูนพี่น้อง ภาคดอนน้อยๆนี่ไปหน้าให้ใหญ่อยู่หมองหันค่ะ เฮาหยอดเอาครึ่งหนึ่งหมองหันเรือครึ่งเอา ไปคนเอาอาหารน้ำเพยบนกระเจ้าอัน
เอาขึ้นมาคนไปไว้เรื่องมาทาง
ไม่ยัง
กล้านะ กล้าตัวแต่ไว้นะ
ตัวก็จะแส่ค่ะ พวกก็จะแส่ก็จะก็นับแล้วนะ เออเดี๋ยวจะไปหิวไว้อยู่ทางเอามีดไปพร้อมไปตัดเอาอยู่พูดละ เอามีดไปไว้อยู่แถวพูดละใกล้ๆอ่า
มีเห็นแล้วปะ
อุ้มลูกผูกเต้ามาหารับจ้างพี่น้องเพิ่นก็ได้ มื้อนี้กล้าง่ายเนาะกล้านานุ่นง่ายไผก็อยากลกกล้าคนดำนาน้อยหนึ่งพี่น้องห้าหกคน ไปหิวกล้ามา ไปรถตานี่มันสั่นได้ตานี่เนาะ สั่นกว่าตาทั้งเทิง คนน้อยนะอยู่นี่ คือขังเลยค่ะเพิ่นเอามาลึงกันเมื่อกี้นี่ เออ เบิดเลยเอาไปรถเออ เบิดตาหนึ่งพอดีเบิด อื่นก็ผู้เจ้าดำเองเบิดก้าก็คือได้หยุดแล้วบัดนี้ ได้มันแล้วแพ้ว
นี่นี่นี่ รายงานมาโลด
ถามเด็กน้อยเพราะว่าสิเอาก้าไปหนนะให้เขานับว่าจักมัด สิเอาก้าไปพอดีสับสนสิเอาก้าไปดำนาแล้ว คนดำบ่หลายมื้อนี้ก็สิบ่ได้หลายดอกพี่น้องอันเดียวน่ะครึ่งไห้ยังบ่แล้วซ้ำ
รายงานไปโลดจดไว้
ตานี่มันสิ สั่นโอเคไปหิวก้าก่อน สั่นกว่าตานั่น ตาทางเทิงนี่แต่ก้าอันเดียวกัน สิยาวกว่านี้จักหน่อย มันพงแต่มันเออโลกง่ายเลยพี่น้อง เราไปถึงน้ำขี้ดินออกนี่ก็เบาอันนี้นักนักขี้ดินมัน หิวก้าไปก่อนมีด <laughs> เด็กน้อยมาโลกาลายมัน ก้าขาวดอได้สองไห่นี่พี่น้องก้าแถวลุ่มมือนะคะก้าเข่ากลาง มาถึงกับงานเข่าแบบกลางๆนะ มันเบิดบัดนี้ แล้วก้าขาวดอไปดำก่อน แถวโน้นนี่ก็ ก้ามันยังอ่อนอยู่ถ้าสีดำแถวโน้นนี่พัดมันบ่มีน้ำจากดีเลยยันมันก้าอ่อนแล้วมันเหี่ยวตายเนาะเนี่ยไปลงดำพู ทำสีดำใส่แถวน้ำมารีพัดจะหน่อยพัดก้าขาวงันตานั่นยาวพัดเข่ากลางนะ สิบ่มีบ่อน้ำดำอีกสิเอาขึ้นโน้นมันก็สิสลับกัน
มันกล้าเพราะว่าเลิงๆ
เรื่องมันเอาแต่ปลายมันกล้าปะ
หัวโปกขี้ริมหรือไผ
จับกระลุดเลย อ่ะไปแส่น้ำมาก่อนพี่น้องเลย น้ำตายบ่มีน้ำโอ้ย น้อยก็ให้ รอบสุดท้ายลายเนี่ย
บึดอ้าว
เสียงคนไห้ หิวไหม
กล้ามสะพอนสิใหญ่หมัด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 
เจ็บบ่าไม่เจ็บเลย
กล้าไปบ้านเนี่ย กล้าไปบ้าน คือโปโป ว่ารีบกดคีย์บอร์ด อยู่นะเมื่อแต่แนมกล้องต้องนะ โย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  โอ้ตีเนาะ
เจ็บบ่าพี่น้องเอ้ยมันนักขี้ดินมันเพราะว่า ก้ายังไม่ได้ถึงน้ำ เอาไปจุ่มน้ำนี่เบาอ่องแล้วนี่ เจ็บบ่า ไม่กลมนะ มันแต่น้ำมัน โอ้โคมหัวกัน โอ้ โคมหัวก้าตัวนะ ตบหักลงเพราะว่าตัวไรบ่ถือน้ำตัวนั้นเดี่ยวตายเบิดก้าอ่อนครับ ก้าน้อยได้ตัวนี้ค่ะ อันเดียว ถึงน้ำแล้วบ้าวอดเลยดินมันออกเบิด ก้าตัวนี้ห่างอันตรายก้าเขาดอ ก้าเข่าแถวหลุมเลยโอ้บ่จักห่างบ่จักขาดหัวโกน
ช่วงนั้นโลกให้ให้โตชิมห้าโลกอยู่นี่เบิร์ดก็คือเบิร์ดเลย
เบิดเลยเออ เบิดก็คือเบิดเลยแล้วก็ ขับดำเบิดแล้วก็ได้หยุดจนกว่าก้าตัวนี้สิยาวใหม่อีก
เย้
แล้วล่ะพี่น้องมันนี่ก็เรืออันนี้คือโตแบบว่าก็จะลกเลยเฮาเฮานับแล้วเลยเนาะ โตนับแล้วแล้วเราก็จดไว้แต่ละคนได้เท่าไหร่ โตก็เจ้าลกใหม่ก็เดี๋ยวจังบัดก็เจ้าลกแล้วจังนับใหม่ ตอนนี้ก็ขึ้นมาพักเที่ยงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังสิลงไปเนาะ ก็บ่ายแล้วแหละ บ่ายซองแล้วพอดีก็สิลงไปถ่ายพี่น้องได้เบิ่งต่อตอนนี้ก็ฝนตกโอ้ยโห ฝนเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอยู่เท่าไรหยกเลยพี่น้องวันนี้ฮะจะปิดแล้วเบะน้ำ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วตอนนี้ก็ โอ้เหมือนบ่ายสองกว่าแล้วพ่อพี่น้อง ข่อยก็ลงมาน้ำลังหมูเก็บเมี่ยนถ้วยจานล่างถ้วยจานยังเนาะ โอ้ไปหาดำนาพี่น้อง ก้าเบิดแล้วก้าสองตานี่นี่ เบิดละก็คือวันนี้ก็คือดำเบิดก้าคือได้หยุดก่อน หยุดรอก้าตาบนใกล้ๆรถไถนี่ยาวซะก่อนเนาะ จังสิได้ดำต่อหัดบ่เฮิงดอกพี่น้อง บ่ฮอด หกเจ็ดมือดอกเนาะ อันนี้ก็เบิ่งน้องเบิ่งหลาน <laughs> คุณน่ะนอนหลุมผู้หนึ่งผู้น้อยนอนอู่พี่น้อง พ่อกับแม่ไปเฮ็ดเวียก ผู้หนึ่งก็เอาน้องมาเอาเด็กน้อยผู้หนึ่งก็เอาหลานมาเบิ่งท่า แล้วมันจะกินนมแล้วก็ แล่นขึ้นมาให้นมลูก แล้วก็นอนลูกก็เจ้าหู้พี่น้องเอ้ย เป็นเด็กน้อยช่องโต แล้วโลด นี่เข่าหยอด เข่าหยอดตัวพ่อเพิ่นหยอดก่อน เข่าหยอดเสียหายหลายปีนี้มองได้มันมีน้ำมันก็บ่ออก คำซ้ำนี่เบิดแล้วยังใครได้ คำหยอดไวกว่านี้จักหน่อยคือสิดี เขาหยอดแล้วผัดฝนตกมันน้ำๆใส่ส่วนมาก มันกำลังเกิดน้อยๆหนึ่งตัวหยอดไปตัวพ่นพอมันหยอดก่อน กับไห่ตัวใดมันบ่บ่อนบ่ออกคือบ่อนน้ำลาย โอ้ย น้ำเต็มมากๆหน้าแข็งมือนี่ ขับแรงเบิดกาแล้วบางคนก็ลงมาดำนาเอาขับแรง ก็ได้ครึ่งวันเนาะ แล้วก็ราคากาได้เท่าไรก็เอาไปแล้วก็ ดำนาตอนแรงก็ได้ครึ่งวันก็คือหกสิบพัน หยิกหยิกหยิกแล้วเพื่อน
ว้าทุกหมูแต้นได้บ่นี่นะ
ขี้ดินทราย แต่ว่า ลูกดำนาพี่น้อง
นี่นี่บ่นี่ทำนี่นี่นี่บ่
นาแข่งพวกบ่จอนไทยนากับเบิ่ง น้ำเต็มมากๆอยู่เข่าดอเลยตัวนี้นะ แล้วว่าสิไว้ใส่เข่าเข่ากลางตัวนี้นี่มันยังบ่ยาว แทนที่สิเพิ่นไทยให้แถวนี้ก่อนเนาะแถวน้ำหันก่อนน้อยๆนะ อีสูบขึ้นมาได้นี่น้ำลายสูบมาสิ ยังลายเต็มอยู่พู
คนตกลงมาใส่มันบ่อยากให้น้ำขึ้นเด้
นานาแข็งโอ้ยเบิดแรงอีกแล้วอยู่ว่านี่ อันบักใหญ่ได้นี่พี่น้องเลย ใครแต่มันแข็งแต่แถวแคมนี่พี่น้อง แข็งถั่วบนไห่นี่มึงเอ้ยดำลายซ้ำแถวนั้นก็อ่อนเป็นขี้ตมขี้ดินหนัก แถวแคมคันแล้วมันเป็นดินทรายแถวนี้ คาบแรงกับสิหลายคนในมือซ่านนี่บ่ได้หลายคนสักเพราะว่ากล้าเบิดแล้วก็จะก็มาดำนาเอาคาบแรง คาบแรงก็ได้ครึ่งวันเนาะ กล้าเบิดเลยเด้พี่น้อง นี่เรือตาเดียวนี่มันบ่ทันได้ยาวก็สิได้โจะการดำก่อนแล้วบัดนี้ เบิดเท่านี้ที่กล้าเฮ้ย ใช่ ใช่หลด เบิดแล้ว
อยู่พุ่นแม่นบ่
ยังบ่นาดำนาซอยกันกันพี่น้อง แล้วนี่ก็พอดีค่ำพอดีบ่จักเนาะ
ว่าอยู่หันมันสิเหยียบดินกันเลยค่ะ
แล้วเลยให้ง่าย เบิ่งสภาพมือ เต็บ ดำนาตั้งเหอะให้ดิพี่น้อง เล็บตีนนี่ก็เรื่องจะขึงอยู่คัดก็บ่ได้ออก อันนี้ออกอยู่นี่ฮะ แต่ว่าต้องใช้เวลามันออกเองมันได้ จับก้าจับกี่ต้มมันก็เป็นแบบนี้พี่น้อง ตอนนี้ก็แล้วแล้วพี่น้อง ดำให้ได้ได้เรือกาเท่านี้ โจกเจ้าแล้ว จังเรือกาจากมัน เรือกาสาวสามสาวสี่มัด สามสาวสี่ กาสาวสี่มัด เออ สาวสี่สาวห้าบ่นับคร่าวๆสิ เอาไปมัดหนึ่งนะเช้าหน่อยๆ ตอนนี้ยังบ่ยาวพี่น้อง ยังกล้าเช้าไปมัดแล้วก็ บ่ได้ดำแล้วมันคำว่าตัวนี้ยาว แต่พ่อคนจิตกอีกตาหนึ่ง อย่ามันบ่พอนาเพราะว่ากล้าสองตาที่ลกก่อนหมู่มือตะบิดมันนะ มันขาด มันขาดลายมันเลยกล้าบ่พอ ทีมลกก้ากับเมื่อก่อนเพราะว่ากล้าเบิดตั้งแต่เที่ยงเนาะ เพิ่นก็พากันย่างเมื่อก่อนเด็กน้อย บางคนเพิ่นก็มาดำนาคาบแรง เอาติ๊กน้ำก่อนพี่น้องติ๊กน้ำ ขับมือติดตาแล้วผมก็จะไปหาเงินแล้วก็เมื่อแล้วบัดนี้
ตากแห้งแห้งแห้งค่ะ
มื้อนี้บ่ได้นั่งเบียดกันเด็กน้อยก็เมื่อก่อนแล้วพี่น้องอย่างก็ผู้นี้เพิ่นก็เอารถมาเองมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นมาโลกกาก่อนแต่เช้ามื้อเช้านี่ เพิ่นพามาโลกกาอัน
แห้งแห้ง
แต่เช้าๆเด้
ใช่ได้ลองบ่
โดดน้ำ วาดาด้าแล่นน้ำละ มื่นเลือกก้าซาไปมัน ดำนาล่องในเน็ตหนึ่งจักพอหรือบ่ เด้อพี่น้องจังไดก็พี่น้องฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนเนาะอยู่บ้านนอกของนาเฮาก็ประมาณนี้พี่น้อง แต่บางคนเพิ่นก็มื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นก็ดำนาตัวเองแล้วสมมุติเฮาจ้างต่อก็บ่มีคนนะมัน มีที่น้ำ ทั้งค่าลูกก้าท่าดำนาพี่น้องบางคนกล้าเบิดตอนเช้าก็ตอนแลงก็ ดำเอาคาบแรง ก็ได้ครึ่งวันของการดำนา บักเกอร์ก็เย็กสูบเย็กสูบอยู่ เจ็บขาได้รถของเฮาก็สิเมื่อคือกัน โอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยพบกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณบัสกุชนไปแล้วคลิปนี้ก็ได้สบายดีพี่น้อง